เมื่อวานนะคะ รายการโหนกระแส ของคุณหนุ่มกรรชัยก็ เชิญผู้ที่ เห็นผีกระสือที่จังหวัด ลพบุรีมาสัมภาษณ์สองคน เป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด คนหนึ่ง แล้วก็เป็นคุณลุงอายุ เจ็ดสิบ คนหนึ่งอ่ะ เขาก็ มาเล่าในรายการโหนกระแส อันเนี้ยเอ๋จะเล่าให้ฟังนะ คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ เอ๋เคยเห็นผีกระสืออยู่สองครั้ง อ่า แล้วก็มาปี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เนี่ย เห็นโดยบังเอิญอีกหนึ่งครั้ง คิดว่าน่าจะเป็นร่างทรงอ่ะ ที่บ้านอยู่แถวๆนั้น แล้วคนที่เห็น ก็ คนที่เห็น แถวๆนั้นก็มีนะ เขาสงสัยว่าน่าจะเป็นร่างทรงผู้หญิงแก่ๆ น่าจะเป็นร่างทรงผู้หญิงแก่ๆที่อยู่ซอยถัดไปอ่ะ คือนี่เท่าที่ เท่าที่เอ๋ สืบๆมา แล้วก็ช่วงที่มันออกอาละวาดเนี่ย มันก็ ไล่ ไล่จับแมวกินนะ มีแมวอ่ะหายไปหลายตัว มีแมวอ่ะหายไปหลายตัวเลย เขา มองว่า เออหลายคนที่เขาเห็นน่ะ เขามองว่าอาจจะเป็นพวกที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำนะ เป็นผู้ที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแถวๆนั้นแหละ ก็เลย ทำให้ ก็น่าจะเป็นคนที่เล่นไสยศาสตร์มนต์ดำแถวๆนั้นน่ะแหละที่เห็นมันก็เลยทำให้มีปัญหาแบบนี้ขึ้นมา กระสือมันก็มีมานานแล้ว เป็นพันปีอาจจะอาจจะมากกว่าพันปี แล้วประวัติกระสือเนี่ยมันแปลกนะ มันไม่ได้มีแค่ในประเทศไทยที่เดียว เชื่อไหมว่าเมื่อประมาณยี่สิบปีที่แล้วอ่ะมีฝรั่งอ่ะเห็นกระสือเลยอ่ะ เป็นฝรั่งที่สวีเดนนะ เห็นผีกระสือเลยอ่ะ เขาเดินไปกินเบียร์บ้านเพื่อน แล้วก็เดินกลับบ้านก็เห็นเลยอ่ะ เป็น มีแต่หัวกับไส้ลอยมา แล้วคนในแถบนั้นเนี่ยก็จะมีเมียฝรั่งอ่ะเยอะ มีเป็นผู้หญิงไทย แล้วก็ผู้หญิงเขมร แล้วก็ผู้หญิงลาว อาศัยอยู่บริเวณนั้นน่ะหลายคน ทีเนี้ยคน คนที่คุยกับเอ๋เนี่ย คือเขาเล่าให้เอ๋ฟังโดยตรงนะ ซึ่งเอ๋อะรู้ รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่ง เป็นคุณป้าที่มาซื้อครีม ครีมโคจิกอะ โคจิกครีม แกก็ซื้อของกับเอ๋มาสองครั้งนะ แล้วครั้งที่สองเนี่ย แก แกบอกว่า เออ มีคนเจอกระสือ แล้วก็ลงข่าวหนังสือพิมพ์ แกบอกว่า ตอนนั้นน่ะ เอ๋ยังไม่เคยเห็นกระสือนะ ช่วงตอนนั้นเอ๋อายุประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าได้อะ เอ๋ไม่เคยเห็นกระสือนะ แต่ว่ามีน้องที่รู้จักอ่ะ เออเขาน้องที่รู้จักเนี่ยเขาเคยเห็นผีกระหัง เป็นผู้ชาย ตาแดงฉาน แล้วก็หน้าหน้าตาน่ากลัว มันมีกระด้ง แล้วมันบินได้ เอ๋ไม่เคยเห็นกระหังอะแต่เอ๋เคยเห็นกระสือ เคยเห็นปีห้าเจ็ดน่ะ ครั้งหนึ่งโดยบังเอิญ แต่แปลกนะ กระสือมันเปลี่ยน มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน เอ่อ สีแสงที่ไส้มันได้นะ ครั้งแรกที่เห็นเนี่ย เอ๋เห็นเป็นแสงสี เป็นสีเขียวมะนาวอ่ะ เป็นครั้งแรกที่เห็นเนี่ย เอ๋เห็นเป็นสีเขียวอมเหลือง น่ากลัว น่ากลัว ครั้งแรกที่เห็นนะ เห็นเป็นสีเขียวอมเหลือง เออ แล้วก็ครั้งที่สองเนี่ย ก็ยังเป็นสีเขียวอมเหลือง มันจะเป็นสีเขียวมะนาวอ่ะ แต่ครั้งที่สามเนี่ย เอ๋เห็นเป็นสีแดงว่ะ มันลอยผ่าน มันลอยผ่านหน้าต่างที่บ้านไปอ่ะ เออ มันลอยผ่านหน้าต่างที่บ้านไป มันลอยผ่านไปอ่ะ เอ๋คิดว่าอาจจะเป็นไปได้นะ ในความรู้สึก คือในความรู้สึกของเอ๋ เอ๋คิดว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่ว่า ก็น่าจะเป็นคนแถวแถวนั้นนั่นแหละที่ว่า เป็นกระสือ เพราะว่ากระสือเนี่ยมัน มันเป็นได้สองทางอ่ะ คือหนึ่ง เรียนไสยศาสตร์มนต์ดำ แล้วของเข้าตัวเลยกลายเป็นกระสือ กับอย่างที่สองเนี่ยก็คือสืบทอดทายาทกระสือ รับน้ำลายต่อ รับน้ำลายต่อจากทายาทอ่ะ เป็นทายาทกระสืออ่ะ คือรับน้ำลายต่อ เหมือนกับว่า กระสือกับกระหังอ่ะ มันจะเป็นคู่กัน ส่วนใหญ่อ่ะ ผีกระหังกับผีกระสืออ่ะ มันจะอยู่คู่กัน ผัวเป็นกระหังเมียเป็นกระสือ บางทีลูกสาวเป็นกระสืออ่ะ แล้วลูกสาว อ่า อาจจะแบบโดนทำร้ายมาหรือว่าจะตายอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อาจจะให้สามี อาจจะให้ลูกรับต่อ อาจจะให้พ่อให้ผัวให้ลูกเนี่ยรับสืบทอดทายาท กระสือก็จะเป็น อ่า ครูบาอาจารย์ทางไสยศาสตร์ เขาสาปเขาแช่ง คนที่เป็นกระสือคือคนที่ทำกรรมทางไสยศาสตร์ คนที่เป็นคนที่กายสภาพเป็นกระสือ กระหัง ผีปอบเนี่ยคือคนที่ทำกรรมทางไสยศาสตร์ คนที่ทำกรรมทางไสยศาสตร์เนี่ย จะกลายสภาพเป็นกระหังกระสือผีปอบรวมไปถึงผีโพง คือเอ๋จะเล่าให้ฟังนะ เมื่อหลายปีแล้วอะ ตอนนั้นเอ๋อายุประมาณยี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยแหละ ตอนนั้นอะเอ๋รับดูดวงออนไลน์ ก็รับดูดวงออนไลน์มานานแล้ว ทีเนี้ยมีลุงคนนึงอะ เขามาดูดวงกับเอ๋ เขาเป็นคนโคราช แล้วเขาโทรมาดูดวง เขาถามอยู่สองเรื่องอะ คือหนึ่งเรื่องสุขภาพ หนึ่งเรื่องสุขภาพ อย่างที่สองอะถามเรื่องหวย ว่ามีดวงจะถูกหวยไหม ทีเนี้ยอย่างที่สามเนี่ย แก แกเล่ามา แกบอกว่าแกมีเพื่อนอะเป็นหมอผี และแกบอกว่าเพื่อนแกอะเป็นผีโพง แล้วก็เรื่องเนี้ยเพื่อนแกเนี่ยไม่ได้บอกให้ใครรู้ เพราะเขาอาย เพราะว่า เอ๋ก็ถามว่าผีโพงคืออะไร แกก็บอกว่าผีโพงอ่ะมันไม่ต้องใช้ไฟฉายนะ มันจะมีแสงอ่ะออกมาจากจมูกและคอ เวลามันอ้าปากอ่ะมันจะเป็นแสงสีเขียวๆออกมาจากคอ ผีโพงก็คือว่าจะเป็นอสุรกายครึ่งมนุษย์ ผีโพงกับผีปอบ กระสือกระหังปอบผีโพงอ่ะ ก็คือเป็นอสุรกาย กลางวันเป็นคน กลางคืนออกหากิน กินของสกปรก ผีโพงจะชอบกินกบ กินนก แล้วก็จะชอบไป ผีโพงเนี่ยจะชอบกินของดิบ ชอบกินนกดิบๆ กินกบดิบๆ พอฝนตกพรำๆเนี่ย บางทีก็ออกไปจับปลา บางทีก็ออกไปจับกบ จับกบ จับเขียด จับปลากินอะไรเงี้ย ผีโพรงกระสือกระหังเนี่ยก็เป็นพวกที่ใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคนอื่น ก็เลยกลายสภาพเป็น กระหังกระสือปอบอะไรเงี้ย ที่ลพบุรีเนี่ยมันมีข่าวว่า ไม่ใช่กระสือแต่เป็นโจรใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากลิง แต่คนที่เห็นน่ะเขาบอกว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่คน เพราะว่ามันมีแต่หัว มันมีแต่หัวกับไส้ แล้วมันก็ลอยได้ แล้วมันก็ไม่ได้มีเขี้ยว มันยิงฟัน มันก็เหมือน มันก็ เป็นผู้หญิงแก่ๆ ผมหงอก ผมดำ เป็นผู้หญิงที่มีอายุแล้ว มีผม มีผมขาว มีผมขาว แล้วก็มีผมดำที่หัว แล้วมันก็ยิงฟันขู่ ทีเนี้ยแกก็ตกใจ คนที่เห็นน่ะมีอยู่สองคนอยู่กันคนละ อยู่กันคนละเขต อยู่จังหวัดลพบุรี กระสือตัวเนี้ยมีคนเห็นน่ะมากกว่าสิบคน แล้วมันก็หากินไกลเหมือนกันนะจะว่าไปเพราะว่า คือจังหวัดลพบุรีมันก็เป็นจังหวัดใหญ่นะ มันก็เป็นจังหวัดใหญ่เหมือนกันมันก็มีหลายเขตมันอาจจะมีพื้นที่น้อยกว่ากรุงเทพ แต่ว่าแถบนั้นน่ะมันก็มีทุ่งนามีอ่ามีปศุสัตว์เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูลุงที่เห็นเนี่ยเขาได้ยินเสียงร้องอ่ะก็คือแกอ่ะเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดแล้วก็เลี้ยงหมูอยู่หกสิบตัวแกก็เลยไปดูแล้วแกก็ถือจอบอ่ะแล้วทางนั้นอ่ะมันยิงฟันขู่แกเห็นเป็นหัวคนเนี่ยแหละแล้วก็มีไส้ แล้วก็ คนที่เห็นเนี่ยเขาก็เอามือถือถ่ายรูปติดนะแต่รูปมันเห็นไม่ชัดก็เห็นเป็นสีแสงสีแดงๆมันจะมีคนที่เห็นกระสือที่จังหวัดกาญจนบุรีหลายครั้งอ่ะเขาบอกว่ากระสือกระสือเขาบอกว่าไอ้กระไอ้กระสือที่จังหวัดกาญเนี่ยเขาเห็นมาหลายครั้งแล้วเขาบอกว่าตอนแรกอ่ะมันอ่ะจะมีแสงสีเขียวอมเหลืองแล้วทีเนี้ยพอมันเห็นคนนะมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงเขาบอกว่าเขาอ่ะตัวเขาอ่ะเห็นกระสืออีเกิบเนี่ยมาหลายครั้งแล้วคนในหมู่บ้านเขาจะเรียกกระสือกระสืออีเกิบ เป็นผู้หญิงแก่ๆแล้วแกบอกว่าแกเห็นมันเปลี่ยนสีได้อะตอนแรกเป็นสีเขียวอมเหลืองพอมันเจอคนนะมันเปลี่ยนเป็นสีแดงแจ๊แจ๊ดเลยแล้วก็อ่าลอยจริงๆแล้วประเทศไทยนี่เจอกระสือมาหลายรอบแล้วนะ ประเทศไทยนี่เจอเจอเจอกระสือมาหลายรอบแล้วแหละ ทีนี้จะมาดูไพ่ คือเอสงสัยที่ชาวบ้านที่จังหวัดลพบุรีเขาลือกันว่า กระสือที่ลพบุรีเป็นกระเทย กระสือที่ลพบุรีเป็นกระเทย จริงไหม กระสือที่ลพบุรีเป็นเป็นกระเทยจริงไหม เท่าที่ดูจากไพ่อ่ะ เป็น เป็นผัวเมียเนี่ยแหละ เป็น เป็นผัวเมีย เป็นผัวเป็นเมีย เป็นคนแก่ผัวเมีย เป็นกระสือได้ทั้งคู่นะ ไพ่บอกว่าผู้ชาย ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ย เป็นกระสือได้ทั้งคู่ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงอ่ะ เป็นสามารถเป็นกระสือได้ทั้งคู่ แล้วก็เป็นกรรมที่รับมาโดยการรับน้ำลายมา เหมือนรับ เอ่อ รับน้ำลายมา รับน้ำลายมา ถ้าผู้ชายที่มีญาติเป็นกระสือหรือเป็นแบบเหมือนกับว่าถ้าผู้ชายอ่ะ ที่สำหรับผู้ชายที่มีญาติเป็นผีกระสือหรือผีกระหังเนี่ย ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้องเนี่ย เขาก็จะระแวงอ่ะ กลัวว่าจะต้องรับสืบทอดทายาท เกรงว่าจะต้องรับสืบทอดทายาทนะ จริงๆอ่ะ ถ้าดูจากไพ่ชุดเนี้ย มันเหมือนกับว่า คนในหมู่บ้านอ่ะ เขารู้นะว่าใครเนี่ย คนในหมู่บ้านอ่ะ เขารู้ว่าใครเป็น คนที่เป็น คนที่เป็นกระสือเนี่ย ก็เป็นได้ทั้งชายและหญิงนะ ถ้าดูจากใบแรกเนี่ย เป็นได้ทั้งชายและหญิง เหมือนคนในหมู่บ้านเนี่ย เขา เขารู้นะว่าใครเป็น มันมี เนี่ย มีเศรษฐีเนี่ย อยากรู้ว่าใครอ่ะเป็น จริงๆชาวบ้านเขาก็ไม่ได้ว่ากลัวอะไรมากนะ ดูเขาก็ยัง เนี่ย เด็กผู้หญิง เด็กคนชราเงี้ย เขาก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องไม่แปลกอะไร เพราะว่าจริงๆเขาก็เห็นกันหลายครั้งแล้ว จริงๆเขารู้ว่าใครอ่ะเป็นด้วยซ้ำ แต่ว่าคนที่มันเป็นกระสือเนี่ย มันจะไม่อยู่เป็นที่อ่ะ มันจะพยายามไปหากิน มันตัวมันอ่ะจะพยายามไปหากินที่อื่น เหมือนตัวคนที่เป็นกระสือเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีกรรม เป็นคนที่มีกรรม แล้วก็ดูแล้วเหมือนเขาก็มีงานทำนะ เป็นคนแก่เนี่ยแหละ กระสือที่จังหวัด กระสือที่ จังหวัดลพบุรี กระสือที่จังหวัดลพบุรี อ่ะเป็นผัวเมียเนี่ย มันน่าจะมีสองคนหรือเปล่า กระสือที่จังหวัดลพบุรีอ่ะมันน่าจะมีสองคนว่ะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนเดียวนะ เอว่า เออที่ที่ลพบุรีเนี่ย มันไม่ได้มีกระสือแค่ตัวเดียวนะ มันน่าจะมีสองคนน่ะ เป็นผัวเมียกันน่ะ ไม่ใช่เป็นกระเทยหรอก คือผัวเมียคู่เนี้ยน่าจะเป็นกระสือทั้งคู่อ่ะ เป็นคนมีตังค์ด้วยนะ มีเป็นคนที่เนี่ยรวยมากเลยอ่ะ เป็นกระสือที่ลพบุรีอ่ะน่าจะมีอยู่สองตัว เป็นนักธุรกิจ เป็นคนมีตังค์แล้วก็รวยมาก เป็นคนมีเงินนะ กระสือสองผัวเมียเนี้ยรวยมากนะ เป็นคนที่มีตังค์อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่คนจนนะ เป็นคนมีตังค์อ่ะ แต่ทำกรรมบางอย่างเอาไว้อ่ะ ก็เลยเป็นเป็นเหมือนกับว่า เนี่ยทำกรรมไว้อ่ะ เนี่ยจินซีฮ่องเต้ ทำเป็นคนที่ทำกรรมไว้เยอะ แล้วก็โดนปู่ฤาษีสาปแช่ง เนี่ยเป็นผู้หญิงรวยด้วยนะ เท่าเท่าที่ดูจากไพ่อ่ะ มันไม่ได้มีแค่หนึ่งอ่ะ มันมีสองนะ เนี่ยชัดเลยไพ่ปีศาจเนี่ยเดวิล เป็นผู้ชาย ที่ เป็นผัวเมียที่ทำกรรมอ่ะ แล้วก็ถูกสาปแช่ง สองผัวเมียเนี่ยนะ สองสองผัวเมียเนี่ย ทำกรรมทางไสยเวท สองผัวเมียนี่นะทำกรรมทางไสยเวท แล้วก็ จนตัวเองรวยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมมันรวยขนาดแบบว่าเนี่ย มีตั้งสิบเหรียญอ่ะ แสดงว่า เขาไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวอ่ะ มีบ้านหลายหลัง เป็นกระสือที่รวย ไม่ใช่กระเทย เป็นผู้ชายเนี่ยแหละ กระสือน่าจะมีอยู่สองตัว เป็นผัวเมียกันเนี่ยแหละ มีลูกด้วยนะ มีลูกสาวคนหนึ่ง ลูกสาวจะต้องรับทายาทต่อจากพ่อมั้ง เขาทำกรรมเกี่ยวกับการใช้ไสยเวททำร้ายผู้คน เมื่อทำกรรมใช้ไสยเวทอะ กรรมเนี้ยมันก็ส่งผล เนี่ยมันเป็น มันเป็นกรรมที่แบบเหมือนโดนตามสนองอะ เขาถูกกรรมตามสนองนะ คนที่เป็นลูกอะ รู้นะว่าพ่อกับแม่เนี่ย คนที่เป็นลูกอะ รู้ว่าทั้งพ่อทั้งแม่เป็นกระสือทั้งคู่ เขาก็เครียด ตอนนี้ลูกเนี่ยเครียดเลย คนเป็นลูกเนี่ยเครียด เพราะว่าไม่อยากรับสืบทอดทายาทกระสือ คนในครอบครัวรู้ กระสือไม่ได้มีตัวเดียวอ่ะ มันมีสองอ่ะ เป็นผัวเมียกัน แต่ครอบครัวเนี้ยเขาเป็นคนที่รวยนะ กระสือครอบครัวเนี้ยเป็นคนรวยมีบ้านหลายหลัง ทำกรรมเป็นคนที่เล่นของมา เนี่ยมันเป็นผัวเมียกันอ่ะ สองคนเนี้ยทำกรรมใช้ไสยเวทมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆสาวๆอ่ะ ผู้ชายก็เป็นกระสือนะ ผู้หญิงก็เป็น จริงๆแล้วอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ กระหังอ่ะ มันต้องคู่กับกระสือ ผู้ชายต้องเป็นกระหัง ส่วนผู้หญิงอ่ะต้องเป็นกระสือ แต่มันอาจจะเป็นที่แรงกรรมอ่ะ มันก็เลยอาจจะเป็นที่แรงกรรม ถ้าเป็นผีกระหังอ่ะ มันจะหากินลำบาก ก็เลยให้เป็นกระสือทั้งคู่ เพราะว่ากระหังเนี่ย มันจะเป็นพวกที่เป็นหมอผีแล้วกลายเป็นกระหังอ่ะ คล้ายๆครูกายแก้ว ครูกายแก้วนี่ก็เป็นกระหังนะ แล้วคนในจังหวัดสุรินทร์น่ะ เคยเห็นผู้ชาย ที่เป็นกระสือ หน้าตาเป็นผู้ชาย หน้าตาเนี่ยเป็นผู้ชายแล้วก็มีแต่หัวกระไส้ แต่เท่าที่เอ๋ดูจากไพ่อ่ะ เอ๋คิดว่ากระสือที่ลพบุรีอ่ะมีสองคนและเป็นผัวเมียกัน ที่สำคัญอ่ะรวยมาก เพราะว่าได้ตั้งสิบเหรียญ แล้วคนคนนี้ไม่ได้มีบ้านแค่หลังเดียวนะ เขามีบ้าน เขามีบ้านในจังหวัด มีบ้านในจังหวัดลพบุรีอ่ะ มีบ้านในจังหวัดลพบุรี ตั้งห้าหลัง เป็นบ้านเก่าๆนะ เนี่ย มี มีบ้านอยู่ห้าหลัง เป็นบ้านเก่าๆ สองผัวเมียนี่รวยมากเลยนะ มีบ้านเก่าๆอ่ะ อยู่ห้าหลัง เนี่ย อันเนี้ยหมอผี สองผัวเมียเนี่ยทำกรรมโดยการใช้ ไสยเวททำร้ายคน ทีเนี้ยกรรมมันก็เห็นมา มันตามสนอง สอง สองผัวเมีย สองผัวเมียที่ลพบุรีอ่ะ ทำกรรมใช้ไสยเวทแน่นอนเลยเนี่ย สองคนนี้ทำกรรมใช้ไสยเวท และเมื่อเขาอายุมากขึ้น กรรมมันก็เลยตามสนอง โอ้ยขนลุกเลยใบสุดท้ายนะ เนี่ยไพ่ พญายมของทางจีน ทุกอย่างที่เขาเจอเนี่ยนะ มันเป็นกรรม สองคนเนี้ยเล่นของ สองผัวเมียเนี่ยเล่นของมาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆสาวๆ เป็นกรรม เพราะว่าเขาใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายผู้คน ใช้ไสยศาสตร์ฆ่าคน ใช้ไสยศาสตร์ฆ่าคน ใช้ไสยศาสตร์ทำร้ายคน มาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆสาวๆ เวลาไม่พอใจใครก็เล่นของ เวลาไม่พอใจใครก็เล่นของ ทำกรรมโดยใช้ไสยเวท เป็นคนที่เนี่ย สองคนนี้มีอาจารย์หมอผีแล้วก็โดนกรรมตามสนอง เดทก็คือเมื่อบุญเก่าหมด ก็เลยต้องกลายสภาพเป็นอสุรกาย สำหรับคลิปนี้นะคะก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีรับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครู ท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ